คือวันนี้เบสคำสิงจะมา
เอาแล้วเรามาคุยกันอย่างเงี้ย
เปิ ด
แล้วใคร ในใจตอนนี้เล่าร้อนแล้วนะ วันนี้จะได้กระจ่างทันทีว่าเฮียไม่มีอะไรกับภาณุ
สรุปเบสบอกว่าเฮ้ยผมมาไม่ได้นะวันนี้
เฮ้ย
อุ้ย โทรไปก่อน
ไปเถอะอันนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ยเก้าอี้มายังเบส เฮ้ย
ทำแทน
ถู กสวัสดีค่ะอยู่กับช่องทิมมี่ทามค่ะคือจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันแค่นี้นี่ในห้องนี้ทุกคนอ่ะมีเฟิร์นอีกคนนึงเฟิร์นถือกล้องอยู่
ใช่ใช่
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าวันนี้เฮียบาสกับแม่บุ๊กจะมา
ทำอาหารให้เรากินอีกแล้ว
ใช่วันนี้เขาจะมาทำอาหารให้เรากินแต่ผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกทุกคนอีกเรื่องหนึ่ง
อุ้ย คืออุ้ยคุณเป็นแฟนกัน
อุ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้ก็ระแวงนี่ระแวงเฮียเพราะเฮียกำลังจะมาแล้วเรื่องนี้
ระแวง จริง
อ๋อ
เราเก็บเป็นความลับนะคะยังไม่มีใครรู้คือ
เฮียรู้อันนี้เฮียบาสรู้
ให้เฮียบ้านรู้คนเดียวคือวันนี้เบสจะมา
สวัสดีค่ะ
นี่ไงมาแล้
คนละเบสคนละเบส
ว
เฮ้ย
คือวันนี้เบสคำสิงจะมา
ทำไมถึงมีประเด็นเรื่องสิงมาจะบอกก่อนว่าแม่บุ๊กชอบเบสคำสิงมาก
มา
จริงเหรออันนี้ไม่รู้เลย
ใช่
เขาเคยมาบอกผม
อันนี้
ใช่
2-3 รอบอยากเจอเบสคำสิงอ่ะ
อยากเจอแต่เกรงใจแต่พอแบบถ้าเจอแล้วจะทำยังไงจะคุยอะไรเขาไม่รู้
ทำตัวไม่ถูก
ถูก แล้วเขาพูดหลายรอบมากว่าแบบเขาชอบเบสคำสิงเขาชอบเบสคำสิงแล้วเราก็พยายามแบบเอ้ยลองคอคุยให้คุยกับเบสอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เขิน
ใช่เขาก็เขินเขาแบบไม่ค่อยกล้าพูดเพราะ
จริงเหรอ
วัน
ฉะนั้น
นี้เราเตรียมตัวมาจริงๆเราวางแผนมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วกว่าจะได้คิวเบส
อ่า อ่า
คิวเฮียที่ตรงกันมาวันนี้ก็คือเบสจะมาวันนี้ที่นี่
ถูก
แต่เฮียบาสอะไรมาก่อนคือเราวางแผนมาหมดแล้วบอกเลยว่าเรามารอดูว่าแม่บุ๊กจะเป็นยังไงคือเฮียบาสยังจินตนาการไม่ออกเลยว่าแม่บุ๊กจะเขินบิดตัวขนาดไหนคือแบบว่าจะเป็นยังไงอาการจะเป็นยังไงผมอยากเห็นเหมือนกัน
ว้าย เออ เสียอาการ
ใช่
เสียอาการไหม
ไหมเออ
ถูกเพราะว่าคลิปนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะจะเป็นคลิปซ้อนกองค่ะคือเราจะหลอกเฮียบาสกับแม่บุ๊กมาถ่ายทำอาหารให้เรากินเหมือนเดิม
หลอก
เออ
แม่บุ๊กคนเดียวเฮียบาสรู้หมด
หลอกแม่บุ๊กให้มาทำอาหารให้กินอันนี้คือแบบนอกเรื่องนะคะที่จริงคือพวกเราอยากกินเพราะอร่อยมาก
ใช่
ก็เลยแบบไม่รู้จะชวนมาทำอะไรไง
ติดใจอ่ะวันนั้นมันยังอร่อยอยู่อ่ะมันอร่อยสะอาดอ่ะ
ถูก
ไม่พอหลังจากแม่บุ๊กมาทำอาหารลุงเอกป้าทิมก็ไม่มีเลยรายการนี้
เริ่มเครียดเลยอะเริ่มแบบอู้วันนั้นใครเห็นเครื่องปั่นแล้ววะ
เฮ้ยปั่นได้ว่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยได้ โอ้
เครื่องปั่นฟองฟอด
เออเลยอยากซื้อใหม่เลยอ่ะ
แทบจะเอาหน้ามุดแผ่นดินเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแล้วก็เป็น challenge ของทีมตัดต่อเอ้ยของทีมพ็อปด้วยคือตอนนี้น้องเก่งเขากำลังทำ challenge อยู่
ทีมบ๊อบใช่ แม่งไปขัด หนูเห็นตั้งแต่เช้าต้นนะแม่งขัดทีละอันเลยนะขัดแล้วก็กรีดกรีดมาด้วยเพราะว่ามันบอกว่าอะไรกลัวแม่บุ๊กทัก
ใช่ไม่แล้วเมื่อว เขามาพูดกับพี่ว่าแบบพี่ทิมครับวันจันทร์ผมมี challenge กับพี่ ต้องทำอาหารให้มันดูแบบเรียบร้อยดูน่ากินเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราคุยกับแม่บุ๊กอะแม่บุ๊กกำลังทำอาหารอยู่แล้วเขาก็พูดนี่เก่งทำแบบนี้นะเวลาเตรียมอาหาร
อ่าฮะ ใช่ ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ใช่
แกจะแบบเตรียมแต่ละถ้วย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 แล้วก็แบบ
เก่งแม่งนั่งมาเนี่ย
แยกของไว้แบบเรียบร้อยมากอะทุกคนคือเรียบร้อยมาก
นี่ไง เดี๋ยวหาว่าโม้ไปดูภาพจริงตามมา
ไว้อันนี้มาดูก่อน
จริงไปดูได้ไปดูได้
อันนี้มาดูก่อน
นี่ ดู
ไหนขอดู
ออกมายังเช็ดอยู่เลย
เก่งขอดูเตาหน่อยขัดยัง
รอบนี้ผม challenge แล้วนะพี่ว่าผมมาทำให้สะอาดครับพี่เดี๋ยวเอารถไปเช็ดข้างนอกครับพี่
ไหน อ๋อนี่เห็นเมื่อเช้าเปียกๆเฟิร์นไปเวฟข้าวเห็นเปียกๆอยู่ใช่
อ๋อล้างอยู่เหรอ
เรายังไม่เช็ดดีครับพี่
นี่นะคะทำการเช็ดอยู่แบบละเมียดละไมแม่บุ๊ไม่ต้องกลัว รอบนี้
ค่ะ
เฮ้ยไอ้เก่งยังไม่สะอาดนี่เป็นของ
เฮ้ ยคุณครั้งก่อนอ่ะผมเจอข่าวว่าแบบมีคนใช้อันเนี้ยที่แตกแล้วมันระเบิดมันไม่แตกใช่ปะ
ไม่แตกหนูใช้ล่าสุดอยู่
ไม่แตกใช่ปะ โอเค
เกือบระเบิดไปนิดนึง
เฮ้ย
ตกใจเลยเมื่อกี้
มีเก่งฝั่งนี้
แล้วเอ้า
ใช่เพิ่งเห็น
ฝั่งนี้
เฮ้ย
นี่อะไรอย่างนี้อย่าให้แม่บุ๊กเห็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างนี้
เฮ้ยผ้าไม่เอา
อย่าให้แม่บุ๊กเห็น
จัดการให้ครับพี่
เฮ้ยผ้านี้ไม่โอเคตัดทิ้งเลยอันนี้ตัดทิ้งเลยสกปรก
เฮ้ย ไหนเก่งพาไปดูหลังบ้านหน่อยวันนี้เก่งเตรียมของเป็นไงบ้างเพราะว่าเมื่อวานคุณบอกว่าคุณมี challenge มาด้วยนะ
แม่งคิดในหัวชิบหาย
ยังไม่เสร็จเหรอ
ไม่ไหวแล้วยังไม่เคลียร์เดี๋ยวไม่เคลียร์รอก่อนหลังบ้านรอก่อน
ยังไม่เสร็จครับพี่
งั้นรอดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนคลิปที่แม่บุ๊กมาทำแล้วกัน
ให้ใช่มันเป็นมูดอีกคลิปหนึ่ง มันต้องขึ้นก่อน
รู้ดีเกินพี่เขินเลย
ก็รู้ไงกูก็อยู่พ็อปมาก่อน
วันนี้คุณเตรียมเครื่องปั่นที่ไม่มีเชื้อราให้เขาหรือยัง
มีอัปเดตเพิ่มเติมครับพี่ไอ้ที่เชื้อรามันอยู่ข้างนอกครับพี่ไม่อยู่ข้างในครับพี่
เฮ้ยข้างนอกแม่บุ๊กก็เห็นไม่ได้
ได้
ได้ครับพี่
ไม่คือสะอาดมากเครื่องปั่นเราไม่เคยสะอาดแบบขนาดนี้มาก่อนนะคะเพราะว่าปกติเราทำแล้วมันสกปรกมาก
โอเคไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะคลิปนี้เราจะดูเวลาวิธีการเตรียมของเฮียแล้วก็ของพี่เอก
พี่เอกโอ้ย
ดูว่าเขาเตรียมกันยังไง <laughs> คุณพูดผมจะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าสมมติใครหลงพูดคำว่าเบสคำสิงมาโดนเก็บ 1,000 บาทต่อคำ เราจะไม่พูดกัน
แล้วถ้าเขาเรียกหนูเบสอะ
ไม่เรียกเบสได้แต่ไม่เรียกเบสคำสิง
อ๋อโอเคเบสคำสร้อย
เราจะไม่หลุดพูดในระหว่างที่แม่บุ๊กอยู่โอเคป่ะ
ได้ไว้ใจได้เลยภารกิจนี้เพราะหนูอยากจับ
โอเคนะ
react แม่บุ๊กมากเลยหนูอยากรู้ว่าแกจะตื่นเต้นเป็นยังไง
เวลาแกเขินอ่ะ
ใช่แกเขินแล้วแกจะยิ้มขีดแกน่ารักอ่ะ
จะจับเบสคำสิงกับแม่บุ๊กนั่งกินข้าวด้วยกัน
แบบนี้เลยเหรอ
ติดกันเลยใช่ก็ดู react คุยกันเป็นไง
ฟินอ่ะ
ใช่
แค่คิดก็เขินแดงแล้วป่ะ
นั่งกินข้าวด้วยกัน
รอดูเดี๋ยวเฮียจะมาแล้วค่ะทุกคนใกล้แล้วไปละ
คุ้นจริง มาจริงฮะมาจริง
มาแล้วมาแล้ว
น่ารักจัง
ไม่เคยเจอกัน
วันนี้มาเซอร์ไพรส์เหรอพี่มา
อันนี้มาเซอร์ไพรส์ที่บ้านเลยไม่ได้บอกด้วย แต่คุยกันตลอดทั้งวัน ใช่ไหม
รอดูในคลิป
มาแล้ว
จัดไปทุกคน
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะรถต้องสะอาดก่อนแป๊บนึง ก่อนลงรถต้องสะอาดมาเนี่ยไม่ได้มาถ่ายนะจะมาหามู่หลาน
มาหาพี่มู่
ไอบีอาสวัสดีทุกคนเปิดรายการก่อน อันนี้รายการอะไรคะเอ้ย
ดีวีสวัสดี
สวัสดีค่ะก็สวัสดีลุงเอกค่ะอุ้ย
ครับ
เขิน
ลูกบอลหล่นไม่ได้แล้วเลอะอะไรอ่ะ
พี่ตะต่อตื่นเต้นมากเขาบอกเขาอยากรับประทาน
มาม่าดิบอ่ะวันนี้มาม่าดิบอ่ะ
มาม่าดิบ
กินกันเข้าไป
คาดหวังยิ่งเครียดยิ่งคิดไม่ได้
ไม่ต้องเครียดคุณแม่
ไม่ อร่อยค่ะ
ใช่สะอาดอร่อยและปลอดภัยทุกคนมา
รอบนี้ผม challenge ครับ
จะบอกว่าเก่งนั่ง
สะอาดขึ้น
เก่งนั่งขัด
เช็ดแบบนี้
สะอาดเลยใช่ไหมวันนี้
คือมันบอกว่า challenge ตัวเองมาก
อาจจะเหลือเชื้อรานิดหน่อย
เชื้อรา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี หลังจากคลิปที่แล้วลงไปมีแต่คนพิมพ์มาบอกว่าบางทีมันก็เกินไปนะแม่บุ๊ก
ไม่บางทีก็เกินไปสตูไปกลางเนี่ยสกปรกเกินไป
เป็นเรื่องที่ดีครับ
เกินไปเอาวันนี้โอเคไหมพร้อมไหมมะพร้อมนะอ่ะและนี่คือเมนูที่วันนี้เราจะมาทำ โอเค
เฮ้ยครับบีบีไปเชิญครับเชิญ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 โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับเฮียบานนะฮะนี่
เชิญเลยครับ
บอกเลยวันนี้แม่บุ๊กต้อง
เขาก็มองอ่ะว่าเราจะไปไหนกันเขาไม่ให้เฮียไปหาผีเลยนะ จริงก็วันนั้นรู้เรื่องยัง เขาโทรหาเฮีย
อ๋อที่เขาพูดว่า
ยังไม่เห็นหน้าเฮียเลยยังขึ้นดำๆอยู่เลยเฮียอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับโอ้ย ไม่เนียนคนนี้เมื่อเช้าแบบโหถามอีกว่าตกลงมาเนี่ย เราจะเป็นเขาจะไปไหนกับภาณุตอบไหม
เออ
บอกไปไหนก็ไปด้วยกันเนี่ยแล้วเวลาเราห้องน้ำเนี่ย
เออ
เราจะฟัง ระแวงเลยอ่ะเราคบมา10 ปีเราไม่เคยมีเรื่องแบบว่ามีความลับอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ก็คือ
เรายิ่งมาเจอแบบนี้แบบตกลงไปหาผีหรือไปไหนกันวันพุธพฤหัสเขาถาม
อ่าคือพูดง่ายๆคือผมเฮียบานเนี่ยเตรียมการเรื่องนี้ไว้ประมาณ2
นั่งไปด้วยได้ไหม
อาทิตย์
2 อาทิตย์ใช่
ประมาณ2 อาทิตย์เลยกับเรื่องที่จะเอาเบคำสิงมาเซอร์ไพรส์แม่บุ๊กที่แม่บุ๊กชอบมาก
ใช่ ถูกต้องเขา
ซึ่งตอนนี้แม่บุ๊กเขาคิดว่าเฮียบานมีชู้
ไม่ได้โชว์เขาคิดว่ามีอะไรกับภาณุ
แล้วไม่ยอม
ทำไมถึงคุยกันแบบนั้น
อ๋อ
ทำไมภาณุรู้เรื่องยังไงทุกคนรู้เรื่องยัง วันนั้นเฮียอยู่ในรถกัน3 คนใช่ไหมแล้วภาณุโทรวิดีโอคอลมาแล้วเฮียรับกดรับปุ๊บยังไม่ได้จะเห็นหน้ากันเลยภาณุพูดออกมาคำแรกเลยว่าเฮียอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ โอ้ย
เท่านั้นแหละหลังจากนั้นไม่
รู้เรื่องเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นทุกวันถามทุกวัน ไปหาผีกับใครภาณุนัดที่ไหนไปกันยังไง แล้วคุยอะไรกันมีอะไรหรือเปล่าขณะที่เราพูดตอนเนี้ย
เขาแอบมองอยู่
ก็ยังเนี่ย ยังระยะเผาขนน่ะ
เออ
ไม่ให้เขาสงสัยได้ไงอะไรคะ ร้อนเหรอไปเมืองหิมะไหมพี่เอกพาไป อยากเข้าบ้านไหนเราทำถ่ายคลิปไง ถ้าเกิดอยากเข้าบ้านต้องทำหน้าให้มันเป็นแบบว่าน่ารักก่อน1 2 3ดิ้ง ตายแล้ว
ตอนนี้เฮียก็เตรียมถ่ายแล้วก็เดี๋ยวรอเบคำสิงมาเซอร์ไพรส์นะครับ
เขามาจริงใช่ไหมวันนี้
มาจริงมาจริง
จริงเหรอแล้วเอกไปพูดกับพี่เบสว่าไง
มาหน่อยมีคนอยากเจอ
เอาเหรอแล้วเขาบอกไง
มาได้ชิว
เขาพอจะรู้จักใช่ไหมว่าแม่บุ๊ค
รู้จัก บาสฟังบอลนักฆ่า
เบื่อชุดอย่างนี้มากเลย
เอาแค่นี้ก็ได้
ไม่ได้อย่างนี้ต้องเต็มที่ทำงานต้องเต็มที่
เราผมไม่ได้แม่บุ๊ก
ทำงานไม่เต็มที่ไม่ได้เอาแล้วมาคุยกันอย่างเงี้ย
ไม่ เนี่ย
แล้วใคร ในใจตอนนี้เล่าร้อนแล้วนะ
สีแดงไม่ได้
ฮะ
นี่ยังไม่ได้
เสื้อดีกว่า
ดูสภาพเฮียดิตอนเนี้ย
ป้าจะใส่สูททำไม
ฮะเขาเป็นลุงบาสไง ใช่
ลุงบัสป้าบุ๊ก
เดี๋ยววันนี้มาจะรู้ ว่าอร่อยไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว
แม่บุ๊กว่าเฮียบาสมีกิ๊กไหมครับ
โอ๊ย ใครก็ได้เอาพี่เอกมาเก็บหน่อย
ภานุ ยิ่งฝันร้ายอยู่เมื่อคืนอะ
เอ้ย
ถามทุกวัน
บาสบางบอล
ป้ารักป้าไหมป้ารัก ป้ารักมาไหมถามทุกวันกว่าจะถึงวันนี้เขาจะพูดตลอดว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องป้ารักมาไหมแล้วนะเขาพูดว่าวันที่เรามาถ่ายกันวันนั้นน่ะ อร่อยจริงเปล่า
อ๋อ
เขากังวลมากเพราะว่าเอกไม่กินเลยเขาสังเกตเอกกินคำเดียวตอนที่อยู่ในหม้อแล้วก็ไม่กินอีกเลย
ได้การแล้วพี่เอกต้อง
ทับทิมก็ชิมนิดหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัดต่อกิน
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าทำไมเขาถึงไม่กินเลย
แล้วก็ถามว่าแน่ใจเหรอเขาอยากกินอีกจริงเหรอ
อร่อย เขาอยากกินอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริง
แน่ใจครับว่าอยากกินครับในทีมงานบอกว่าให้โละรายการลุงเอกป้าทิมทิ้งไปเลยให้กลายเป็นลุงบาสป้าบุ๊กแทนตอนนี้
ก็คือคุณต้องมาที่นี่
ใช่เป็นรายการของเฮียแล้วในช่องทีวีไทม์ครับใช่
เป็นรายการเราเลย อ๋อได้ไหมทำได้ไหม
นี่ ทำได้แม่บุ๊กทำได้อร่อย
กังวลตอนนี้กังวลมากๆแล้ว
ไม่ให้ปลาชิม
หลายๆเรื่อง
กังวลว่าเฮียบาสมีกิ๊ก
ไม่ใช่ ถ้ามีก็มีพร้อมเอกนั่นแหละ ก็ไปด้วยกันน่ะเนาะ อ้าวชุดได้ไหมวันนี้
โอเค
มา
ตอนนี้นะทุกคนก็เราถ่ายรายการลุงบาสป้าบุ๊กเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาหาทับทิมว่าตอนนี้เป็นไงเบสทับทิมมาอย่างโทรถามดูดิอัปเดต
เอาตัวนี้กันได้ไหม
ไปข้างหน้าตรง
ตกใจแน่นอนแล้วจะเซอร์ไพรส์ยังไง
เดินเข้ามาเลยฮะ
เดี๋ยวหนูอ่ะพี่ทิมอ่ะจะบอกว่าให้หนูไปเอาของ หนูชื่อเบสใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเขาเบสคำสิงห์จะออกมาแทน
อ๋อ
ก็จะเป็นสลับกัน
ดูต้นทาง
ดูต้นทางแม่บุ๊กให้หน่อยถ้ามาส่งสัญญาณตรงนั้นเลยโอเค
เดี๋ยวเราลองโทรหา
โทรหาเลยใช่ไหม
คุย
เอาละมา
ถึงไหนแล้ว
วันนี้จะได้กระจ่างทันทีว่าเฮียไม่มีอะไรกับภาณุ
สรุปเบสบอกว่าเฮ้ยผมมาไม่ได้นะวันนี้
เฮ้ย
อุ้ยเลื่อนไปอีก
ตอบแล้วตอบ
ฮัลโหลเบสอยู่ไหนแล้ว
ค่ะใกล้ถึงแล้วอยู่แถวๆเส้นหน้าหมู่บ้านพี่อ่ะ
เอ้ยโอเคได้เดี๋ยวพี่ยืนรอแถวแถวหน้าบ้าน
อุ้ย
โอเคโอเค
โอเคเจอกันค่ะ
ค่ะ
คือเอาในบ้านเลยใช่ไหม
ค่ะ
แปลว่าพี่เบสต้องเข้าทางหลังพี่เบสต้องเข้าทางหลัง
ใช่เดี๋ยวให้เบสแต่บีบีต้องอย่าเพิ่งเล่นโรลเลอร์สเก็ตก่อนตอนนี้
ใช่ใช่
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวบีบีออกมา
รีบใช่
ตื่นเต้น
ได้เจอแล้วได้เจอแล้ว
อีกกี่นาทีถึงนะ
เขาบอกอยู่เส้นหน้าหมู่บ้าน
เส้นหน้าหมู่บ้านแล้วเส้นเนี้ยด้านหน้า
ฉะนั้นเราเข้าไปนั่งทำให้ตัวให้เป็นปกติ
จอดรถนี้เนาะ
ไม่เฮียไปนั่งปกติก่อนเดี๋ยว
ก่อน เป็นปกติ
ผมกับเบนจัดการเอง
จัดไป
เดี๋ยวไปรอดูว่าแม่บุ๊ก จะโดนเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนะทุกคนตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม
มูไปไหน
เจมูกลับบ้านกันดีกว่า
มันเหมือนรู้อ่ะไอ้มูไปกินข้าวก่อน
เดี๋ยวพี่มุกกี้มาไป
เหมือนรู้ว่าอะไร
ไปกินข้าวก่อน แล้วเฮียหายเจ็บหูยัง
หายแล้ว ไม่เจ็บแล้ว สบายแล้ว
ทุกคนน้องเบสมาแล้ว
สวัสดีค่ะอุ้ยเราไม่ได้มาช่องนี้นานมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วขอคิวกันยากมากนะจะบอกว่าจริงๆอ่ะจะพา
คิวพี่ก็ยากเหมือนกัน
จะพามาเซอร์ไพรส์หลายทีแล้วแต่ว่าแบบอุ้ยต่างคนต่างมันไม่ตรงกัน
ใช่
แต่วันนี้
จะไปหาผีก็ยังไม่ได้ไปเลยอะ
พูดแล้วนะ
เอ้ยที่เรานัดกันอะตอนนั้นอะแล้วหนูรถบ้านพังอะ
อ๋อ
เราต้อง
ตอนนี้ซ่อมยัง
เดี๋ยวไปซ่อมก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวไว้ไปซ่อมใหม่แต่ตอนนี้นะคะแม่บุ๊กรออยู่ในบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปแอบ เดินเข้าบ้าน
ดังมากเลยนะครอบครัวเนี้ย
ใช่
เห็นใน TikTok
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
มีแล้วไม่น่าเริงวันนี้
เย็นแล้ว
นะง่วง
ไม่ใช่
คุณจะไปเรียน
เอาวันนี้ไปเรียนแล้วเหรอบีบีพรุ่งนี้ไปรับไหม
ไหม เอาไหม
ไม่เอา
ไปรับเร็วๆเลยไหม
อุ้ยเขาน่าทอดไข่ปลาหมึกบ้างไหม
เออน่าทำเออทอดบ้างนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ้าง
ไม่ได้แต่ต้องมีเตาแก๊สปิกนิกเตาแก๊สที่มันเป็นถังส้มอ่ะ
เดี๋ยวให้เตรียมอะไรบอกเลยนะ
มารู้เตาแก๊สถังส้มไงจริงๆคนมีนั้นอ่ะเร็วมาก
แล้วเขาไม่รู้เลยเหรอ
เขาไม่รู้แล้วแบบพี่กับเอกกับเฮียแอบมาคุยกันอะไรเงี้ยเขานึกว่าจะแบบสองคนนี้มีอะไรกันเขากำลังงอน
เขาโกรธกันเหรอ
ไม่โกรธค่ะแต่เขาบอกว่าแบบเหมือนจะมีความลับอะไรหรือเปล่าแต่จริงความลับก็คือพาเบสมา
อ๋อ
ทางไหน
หลังบ้านไม่เข้าหลังบ้านเดี๋ยวเบสเอาหลังบ้านวิ่งเข้าบ้าน
แต่ว่าแม่บุ๊กเนี่ยเป็นคนแบบว่าถ้าฝันอะไรจะคิดเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูแล้วคิดเยอะ
ใช่
อัปเดตอัปดูดดีกว่า location ราชบุรี
เฮียไปนะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอคุยกับลูกค้าก่อนเฮียอยากไป
นี่ไงต้องเฮียไปกับผมว่าเฮียจะล็อกมือผม บอกเลยพี่มอง เป็นไรวะ
เอกเป็นไรพี่เอกเป็นไรพี่เอกเป็นไร หน้ายิ้มหน่อยลูก
คุณทีมคุณต้องเข้าไปก่อนนะผมรออยู่
ได้แล้วเบสรออยู่นี่นะแล้วเดี๋ยวพี่จะเรียกเบสมันมาสอบตัวให้เบสมันบอกคิวให้โอเคนะโอเค
สนุกเหมือนกันนะ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นานแล้วเข้าไปแล้วมันโป๊ะเลยนี่
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องแอบดี
เดี๋ยวลุงเอกจะซื้อโรลเลอร์เบดให้อีก100 อัน
100 อัน
วันนี้มีไอซ์สเก็ตไหมคะแถว
วันนี้มีค่ะแฟชั่นมี
เอาไว้พี่เอกอะ
อ๋อหมายถึงว่ามีสนามเหรอ
มีลานที่แฟชั่นค่ะ
เล่นได้ถึงกี่โมงคะ
3-4 ทุ่ม
ไม่ถึงปิดเร็วอยู่นะ
เสาร์อาทิตย์ไปไหมเฮียสักที่หนึ่งไอซ์สเก็ตพาบีบีไปเล่นไอซ์สเก็ต
ตอนนี้มาต้องเอาเลิกเล่นนี่ก่อน
เอาเขาลงไปมีสนุก
ใช่
ยังไม่ได้ลง
ไม่เป็นโทรไปก่อน
เต้นเฉยๆแอบ
ไม่เปลี่ยนเสื้อหรอ
อุ้ย
เฮ้ยวันนี้เสื้อแดง
ตัวนี้สีขาวกับแม่
คอยเก้าอี้ที่ตัวนึงเบส
ได้ฮะ
ได้
ได้ อันนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ยเก้าอี้มายังเบส
ได้เจอแล้ว
เฮ้ย
ร้องไห้เลย ตายแล้ว ไอ้บุ๊กชอบมาก
ไม่ร้องไห้เลยเหรอคะ
ร้องไห้
ใช่ตกใจมันเหมือนฝันเลยอะ
เอ๊ะ
เป็นไง
นี่คือใคร
เอกภาณุจัดให้แล้วเหรอ
โอ้โหได้เจอแล้วบีบีสวัสดีค่ะ
หนูก็ตกใจเหมือนกัน
แบบนี้ไม่เคยร้องไห้ให้เลยนะ จริง
จริงเหรอคะทำไมชอบหนูอะคะ
เอา
ดูแบบน่ารัก
สัมภาษณ์แล้ว
อยากรู้อะทำไม
สัมภาษณ์เลย
ดูแบบดูเก่งดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใช่เลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรักน้องรักแบบอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ชอบหนู ขอบคุณค่ะเห็นอยู่
คือเบสรู้ไหมแม่บุ๊กอะชมเบสตลอดแบบเขาเป็นคนแบบเก่งเนอะแบบช่วยแบบครอบครัวคือแบบเขาชมตลอดอยากเจอผมถามว่าเราจะได้เจอเมื่อไหร่แล้วอยากเชิญมากินแต่ก็เขินอะไรเงี้ย
เหมือนกัน
เหมือนฝัน
พี่เบสไง
พี่พีถามใครอ่ะ เขาบ่นตลอดนะฮะบอกว่าชอบเบสมาก
ด้วยค่ะ ชอบดูอะไรอย่างเงี้ยแบบใช่เก่งมากเลย
หนูก็เขินเหมือนกันแล้วแหละขอบคุณค่ะ
จากคุยไม่เก่งก็ไม่กล้าคุยแล้วตอนนี้
ไม่เคยแบบตามพี่ๆใน TikTok อะไรเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าเคยดูเห็นกันอยู่เคยเห็นกัน
ใช่ ล่าสุดเดี๋ยวเห็นพี่ไปโดราเอมอน
โดราเอมอน
ที่นั่งรถญี่ปุ่นไอ้แท็กซี่
อ๋อที่
ยังตามดูอยู่เลยอะค่ะ
อ่ะกอดกันจูบกันไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
นี่แหละคือความลับที่เฮียกับภาณุแอบคุยกัน
มารู้ป่ะ
ที่แม่บุ๊ก
นี่
แล้วบอก
โอ้โหตอนนี้คลายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนหน้านี้คือเฮียนั่งอยู่ในรถกับแม่บุ๊กเอกภาณุวิดีโอคอลมาพอเฮียกดรับปุ๊บ ภาพยังไม่ขึ้นมาเลยเฮียอยู่คนเดียวหรือยัง นี่หันควักเลยป้ามีอะไรกันบ้าง
อ่า
แล้วถามทุกวันกลายเป็นไม่ไว้ใจสองคนนี้ไปแล้วอะมีอะไรกันหรือเปล่าแล้วห้องน้ำคงห้องมันแนบอยู่เงี้ย วันนี้ใครกังวลแล้วนะโอเค
ใช่ก็คือแอบปิดบังแม่บุ๊กก็คือหาคิวเซอร์ไพรส์หาคิวแบบมาเจอให้ได้ใช
เซอร์ไพรส์ แล้ววันนี้ก็
่
จะให้เขาไปออกเดทกัน
วันนี้ได้ออกเดทกันจริงครับเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันเลย
เย้
เอาจริงๆแม่บุ๊กรู้ไหมว่าผมเซอร์ไพรส์อย่างนี้ คิดว่าเบสมาไหมวันนี้หรือว่าผมจะแกล้ง
เขาจะมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่
มาได้ผมโทรมาเบสมาเสมอ
ใช่
เ
ไม่กล้ามอง
บสไปออกรายการกับแม่บุ๊กได้ไหม
ไป
ได้
เนี่ยได้เห็นไหมแม่บุ๊ก
ไม่ตอนแรกอะกะจะชวนพี่ๆออกเหมือนจะไปบ้านบอกพี่ทับทิมอยู่ว่าพี่เขามีบ้านสวนอะไรเงี้ย
บ้านสวน
อ๋อใช่ครับ
อยากไปถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับดีดีดี
นี่ไง ไปกับแม่บุ๊กโอเคฮะเดี๋ยวให้เขาแม่บุ๊กปรับตัวทุกคนตอนหลังว่าแม่บุ๊กปรับตัวแล้วจะเป็นยังไงทุกคนโอเค
แย่บ้าง
อย่าว่าแต่เขาตื่นเต้นเลยหนูก็ตื่นเต้น
นานๆทีได้เซอร์ไพรส์แบบจริงๆ
ใช่ตื่นเต้นไม่เคยเจอใครเลยในครอบครัวนี้เคยดูแต่ใน TikTok เขาจะไม่เอะใจเลยเหรอพี่ทับทิมออกมา
ไม่น่าค่ะเพราะแบบพี่ทิมเดินไปเดินมา
อันนี้คือพี่บาสปะ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้น้องฝึกงานเฮียนั่งอยู่โต๊ะกลางเอามาบังประตูให้
เฮ้ย
อยู่คนเดียวแล้วอยู่คนเดียวแล้ว
พูดตรงๆไปเลย
มันเหมือนฝันนะหันไปแบบเฮ้ย
ดูหน้านานไหมตอนแรก
มาไม่กล้าสบตาเลยแต่ตอนแรกมาเห็นมันเหมือนฝันเลยมันแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
หันไปแล้วเจอเบสเลย
แล้วหน้าแม่บุ๊กแบบพ่อ มันเห็นขึ้นแล้วใช่
จริงเหรอ แต่ว่าตื่นเต้นขอบคุณภาณุขอบคุณทับทิมที่แบบว่ามันเหมือนฝันนะเฟิร์น
แม่บุ๊กเขิน
แล้วไม่ขอบคุณป้า
ขอบคุณป๊าป๊าป๊างุ้งงิ้งกับภาณุทุกวันเลยอะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ก็แบบโอ้อะไรเงี้ย ดีใจที่ได้เจอเนาะแบบว่าบุ๊กเชื่อว่าเราต้องมีแบบคนคนหนึ่งในใจที่เราแบบปลื้มเขาอะไรเงี้ยแล้วพอเราเจอเขามันก็เหมือนรู้สึกแบบ มันใช่เหรอวะอะไรเงี้ยโอ้ดีใจที่เจอน้องเขาอะไรเงี้ย
ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวัง ว่าเธอจะสนใจ
ต้องขอบคุณ
ต้องขอบคุณเฮียมาก
สปอนเซอร์นะครับ
ต้องขอบคุณบัตรค่ะ
บัตร
เนี่ยนะ มีบัตรแล้วของเบสอ่ะขายแล้วเฮ้ เฮ้แบนเลย มีเบสเลิฟค่ะเลิฟใช่ค่ะมีเยอะของเบสอะจนแบบนึกไม่ออก จนงง
เขายิ้มมากเลยค่ะวันนี้เฮีย
นี่คุยได้เลยนะคะ
นี่พาหนูเข้าวงการหมอดู เพราะว่าชอบสายพญานาคเหมือนกัน
ใช่ทำนาคา
เอาคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ไปทำนาคาหรือยังคะ
ยังค่ะ
จริงเหรอ
ไปไหมคะ
เคยไปแต่อะไรนะ ที่ไหนนะคำชะโนด
ดูภาณุครับมีอะไรพูดครับตอนนี้
ครอบครัวกำลังมาดี
กอบกว่า กอบกว่า
ก็ฝากช่องบิวลี่ครอบครัวกำลังมาดีด้วยนะครับ
มาแรง
มาแรงแล้ว
มาดีอีกแล้วอ่ะ
ฮะ แล้วก็อย่าลืมเบสคำสิงนะครับน้องโสดนะฮะใครหล่อใครรวยติดต่อน้องได้
ตั้งแต่พี่มาถ่ายที่หาผีที่บ้านอ่ะยังโสดมาถึงตอนนี้อุ้ย
เอาละต้องไปถ่ายต้องไปย้ำอีกรอบหนึ่งไง ไปย้ำอีกรอบหนึ่ง
หล่อรวยโปรไฟล์ติดต่อน้องเบสคำสิงได้นะครับใครดูอยู่
ต้องหล่อและรวยโปรไฟล์ดี
ไฟล์ดี
พี่ก็สแกนให้หนู
ผู้เล่นเบสชอบคนจิตใจดีไหมฮะหรือต้องหล่อรวย
ชอบคนหล่อ
เอ้าคนหน้าตาดีก็จะจิตใจดี
อ๋อ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะ แล้วก็ ท้ายคลิปอาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะทุกคนรอดูนะคะ วันนี้ฝากกดติดตามช่อง BB Memory นะคะทุกคน แม่บุ๊กเฮียบาสแล้วก็น้องบีบีนะคะ มี IG ด้วยมี TikTok ด้วยไปตามให้หมดทุกช่องทาง แล้วก็ของเบสคำสิงนี่ ไม่ยอมลงนะคะ แต่ว่าไปตามกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ลงนะคะ ทุกคน ไม่ค่อยยอมลงอะไรเท่าไหร่
แต่ลงนะเดี๋ยวลง
ใช่ไปตามได้มี YouTube TikTok นะคะ แล้วก็ IG เนาะมีอีกไหมมีอีกไหม
มีแค่นี้แหละ
อ๋อมีแค่นี้ไปติดตามน้องเบสแล้วก็ไปอุดหนุนน้องเบสกันได้นะคะ ทุกคนน้องเบสก็มีร้านเครื่องสำอางของตัวเองเหมือนกัน
TikTok ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันไลฟ์ด้วยกันได้เดี๋ยวเรามาไลฟ์ด้วยกัน เราจะขายของสิ่งเดียวกันแต่คนละแบรนด์เราขายด้วย
เราขายเหมือนกันได้ยังไงหนูไม่มีบาท
อ้าว ถามจริง
ไม่มี
ทำดิ สรุป
หนูไม่ได้ขายบ้านใช่มี cushion
อุ้ยมี cushion ด้วย
มี cushion แล้ว lip แล้วก็มี ที่ scrub ขัดผิว แล้วก็มีครีมกันแดด
ใช่ มีลิปมีบัตรก็ไปอุดหนุนน้องเบสกันได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวขึ้นร้านให้นี่
ว้ายขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้พวกเรา
จบแล้วเหรอ
ด้วยใช่ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเซอร์ไพรส์ไง
โอเค
เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ